สวัสดีครับ สวัสดีข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสาระความรู้ต่างๆนะครับ รัฐบาลออกมาเตือนห้ามลบแอปทางรัฐและอย่าลงทะเบียนแอปทางรัฐเครื่องเดียวหลายคนนะครับสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท ก็วันนี้เข้าไปเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับ ก็หลายท่านก็คงลงทะเบียนกันไปที่เรียบร้อยส่วนอีกหลายท่านก็คงรอเวลาที่จะลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วก็จะอยู่ที่ระดับ 1-3 นะครับ 1-2 ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะครับส่วนระดับ3นะก็คือการตรวจสอบข้อมูลต่างๆกับหน่วยงานต่างๆของท่านนะครับซึ่งใครอยู่ระดับ3นี้แล้วก็รออย่างเดียวนะครับว่าจะประกาศผลในวันที่ 22 กันยายนนี้ท่านจะอยู่ระดับที่ 4 หรือว่าระดับที่ 5 นะครับก็ต้องรอเวลาต่อไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ยังมีเวลาถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้ออกมาบอกเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วนะครับนั่นก็คือสำหรับผู้ที่ได้ลบแอปพลิเคชันทางรัฐออกไปแล้วนะครับก็จะไม่สามารถเข้าไปตรวจเช็คสถานะของตัวเองได้และไม่สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ใหม่นะเพราะว่าปุ่ม การลงทะเบียนสมาชิกใหม่ได้ลบออกไปแล้วครับนั่นหมายความว่าท่านได้สมัครสมาชิกเข้าไปแล้วนะครับไม่สามารถสมัครสมาชิกซ้ำได้นะครับ เนื่องจากมาจากสาเหตุที่ว่าท่านได้ลบแอปพลิเคชันทางรัฐออกไปนะครับเพื่อลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐและสมัครเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับบุคคลอื่นนะครับโดยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับนั่นก็หมายความว่าท่านต้องลบแอปพลิเคชันเดิมของท่านที่สมัครไว้แล้วนะครับท่านถึงจะสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐและลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับบุคคลอื่นแทนได้นะครับและเมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับท่านกลับมาเข้าแอปของตัวเองท่านจะไม่สามารถที่จะเข้าแอปและไม่สามารถเช็คระดับของท่านได้ว่าอยู่ระดับไหนแล้วนะครับสืบเนื่องมาจากทางรัฐบาลได้ประกาศว่าให้ประชาชนเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐและลงทะเบียนรอสิทธิ์ไว้ก่อนได้ล่วงหน้านะครับจึงทำให้เกิด2กลุ่มนะครับขึ้นมาคือ 1 กลุ่ม ผู้ที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐยืนยันการตัวตนเพื่อเข้าใช้สิทธิ์ของแอปพลิเคชันทางรัฐก่อนวันที่ 1 สิงหาคมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลุ่มที่ 2 คือผู้ที่ลงทะเบียนหลังวันที่ 1 สิงหาคมโดยจะเข้าไปโหลดและก็แอปพลิเคชันทางรัฐและก็สมัครรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเลยนะครับซึ่งจะมีข้อแตกต่างกันนะครับคือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐและลงทะเบียนยืนยันเข้าใช้แอปพลิเคชันทางรัฐและสมัครยืนยันตัวตนซึ่งก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนะครับล่วงหน้าก็มีข้อมูลส่วนตัวของท่านอยู่ในระบบนะครับเมื่อท่านลบแอปออกไปแล้วนะครับท่านก็จะสามารถโหลดแอปเข้ามาแล้วเข้ารหัสใหม่ที่ท่านได้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเอาไว้นะครับท่านก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์และก็เช็คระดับขั้นตอนของการลงทะเบียนว่าท่านอยู่ ระดับไหนแล้วนะว่า 1 ถึง 3 นั่นเองซึ่งหมายความว่าท่านมีข้อมูลส่วนตัวของท่านอยู่ในระบบแล้วส่วนอีกกลุ่มคือผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทหลังวันที่ 1 สิงหาคมนะครับซึ่งท่านได้ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วแต่ว่าทางระบบไม่ได้ให้ท่านเข้าไปยืนยันตัวตนและยืนยันการเข้าถึงสิทธิ์ของแอปพลิเคชันทางรัฐครับเพียงแค่ให้ท่านเข้าไปกดรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทได้เลยนะครับจึงไม่มีข้อมูลส่วนบุคคลของท่านอยู่ในแอปนะครับเพราะฉะนั้นจึงเกิดปัญหาขึ้นมานะครับของกลุ่มที่ 2 ที่ทำการลบ Application ทางรัฐออกไปแล้วนะครับเมื่อท่านโหลดแอปเข้ามาใหม่ซึ่งก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปเช็คระดับสิทธิ์ของท่านได้นะครับเนื่องจากว่า Application ทางรัฐได้ปิดระบบของการรับสมัครสมาชิกใหม่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน Application ทางรัฐรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าในระบบของท่านมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับไม่ได้หายไปไหนกลุ่มที่ 2 ที่ลบแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วครับเนื่องจากว่ากระทรวงทาง DGA ได้ประกาศว่าในเร็วๆนี้นะครับจะเปิดให้มีการลงทะเบียน Application ทางรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับกลุ่มผู้ที่ได้ลบแอปออกไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปโหลดแอปแล้วก็เข้าไปยืนยันสิทธิ์เข้าใช้ Application ทางรัฐและยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการสร้างบัญชีผู้ใช้และใส่รหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจึงจะทำให้ท่านมีข้อมูลในระบบของ Application ทางรัฐอย่างแท้จริงนะครับจึงมาย้ำเตือนว่าอย่าลบ Application ทางรัฐนะครับหรือว่าในกรณีที่ว่าจะลบแอปแล้วไปสมัครรับสิทธิ์ให้กับบุคคลอื่นอย่างเด็ดขาดครับเพราะว่าจะเกิดปัญหากับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสับสนเรื่องรหัสการเข้าถึง Application ทางรัฐนะครับและบางกลุ่มที่ยังไม่เข้าไปยืนยันตัวตนนะครับก็จะไม่สามารถเข้าไป สู่ระบบของ Application ทางรัฐได้ครับทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอในวันนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ